ระวังลดราคาอย่างเดียวธุรกิจพังแน่นอนครับ คุณครับคนโดยส่วนใหญ่รวมถึงผมเองด้วยนะฮะที่เคยโง่มาก่อนคือ คิดว่าการที่จะชนะหรือการที่จะเกิดกำไรได้คือเอาราคาถูกๆเข้าสู้ ถูกอย่างเดียวถูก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 แล้วกะว่าจะกวาดทั้งตลาดให้มาซื้อของเราครับ ทำได้ไหมทำได้แต่ยากมากครับ เพราะคุณยังเป็นตัวเล็กในวงการอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะถามคุณว่าการขายของในสมมุติว่าคุณจะขายของ หนึ่งแสน บาทให้กับคนสิบคน กับการขายของ สิบ บาทให้กับคน หนึ่งแสน คน คุณคิดว่าแบบไหนเหนื่อยน้อยกว่ากันครับ คุณอย่าคิดเฉพาะช็อตการขายนะ คุณคิดช็อตการ service ด้วยนะ คุณคิดช็อตการทำให้ลูกค้าพอใจด้วยนะ การขายของ หนึ่งแสน บาทให้คนสิบคน การขายของ สิบ บาทให้คน หนึ่งแสน คน คุณคิดว่าอันไหนมีโอกาสโดนลูกค้าด่ามากกว่ากันครับ อันไหนมีโอกาสทำให้ลูกค้าพอใจมากกว่ากัน หรือถ้าเกิดโดนลูกค้าด่าคิดว่าอันไหนจะเคลียร์ง่ายกว่ากันครับ การขายของ หนึ่งแสน บาทให้คนสิบคน ถ้าเกิดคุณจะโทรเคลียร์นะครับ โทรแป๊บเดียวเคลียร์ได้หมดครับ แต่การขายของ สิบ บาทให้คน หนึ่งแสน คนนี่คุณต้องใช้พนักงานโทรศัพท์ในการโทรคุยเคลียร์กี่คนฮะ ผิดพลาดนิดเดียวครับ ไปหมดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าการลดราคาเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่จะประสบความสำเร็จครับ บางคนบอกว่าเอาก็ ซี พี ยังทำได้บริษัทใหญ่ทำได้อันนั้นเขามีทุนหนาครับ แต่เราเบี้ยน้อยหอยน้อยทำอย่างเขาไม่ได้ครับ ดังนั้นการลดราคาเนี่ยบางคนอยากลดราคาต้องไงครับ ต้องไปลดคุณภาพสินค้า โอกาสโดนด่าสูงแบรนด์คุณจะถูกจำว่าแบรนด์คุณคือของที่มันพอใช้ได้แต่ไม่ใช่ของดีครับ ในระยะยาวพังครับ สอง พอคุณอยากลดราคา คุณต้องลดการ service ลดการ service แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ โอกาสโดนด่าสูงครับ บริการไม่เห็นดีเลยอ่ะ โทรไปแล้วไม่เห็นติดเลย คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณขายของ สิบ บาทให้คน หนึ่งแสน คน คุณต้องมีโทรศัพท์กี่เบอร์ คุณต้องมีโอเปอเรเตอร์รับสายกี่คนในการรับ complain จากลูกค้าครับ นอกจากนั้นแล้วการลดราคาจะทำให้ลูกค้าจำว่าของคุณเนี่ยมันมีดีแค่อย่างเดียวคือถูก อย่างอื่นไม่มีอะไรดี และคนที่คิดว่าของคุณมีดีแค่จะถูกเนี่ยนะครับ แค่ถูกอย่างเดียวเนี่ย เขาพร้อมจะไปซื้อเจ้าอื่นที่ถูกกว่า นั้นถ้าเกิดมีคนสักคนหนึ่งมันบ้า ทุนมากกว่าคุณ dump ราคา สินค้ามาแข่งกับคุณ คุณแพ้เลยนะ เพราะลูกค้าพวกนี้พร้อมไป เขาไม่ได้รักอะไรคุณ เขาไม่ได้ชื่นชอบ product เขาไม่ได้ชื่นชอบสินค้า เขาชอบเพราะมันถูกครับ เหมือนคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้ชายเข้าหาเพราะดีอย่างเดียวคือง่ายครับ การลดราคาทำให้ลูกค้ากลุ่มที่ชอบของถูกครับ มันจะไปแนะนำเพื่อนว่ามาร้านนี้สิ เพราะว่ามันถูกดีครับ อย่างเดียวครับ แล้วพอเพื่อนแนะนำเพื่อนว่าเข้ามาถูก ถ้าคุณไม่ลดคุณก็โดนเขาด่า แต่ถ้าเกิดคุณลดมันก็จะกลายเป็นวงจรอุบาท ต้องลดต้องลดต้องลดไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นเลิกคิดครับ เลิกการโฟกัสว่าทำยังไงให้ถูกที่สุด นี่คุณโฟกัสคือทำยังไงให้คุณสามารถขายของได้ในราคาแพงที่สุด แต่ลูกค้าพร้อมซื้อด้วยความเต็มใจ นี่คือสิ่งที่คุณต้องคิดครับบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าไม่ขายของถูกเนี่ย จะมีใครซื้อเหรอแค่ลำพังถูกแล้วยังไม่ซื้อเลยถูกต้องครับ แค่ลำพังถูกขนาดนี้ยังไม่ซื้อเลยเพราะคุณไปโฟกัสลูกค้าที่เห็นแก่ของถูกนะแต่ถ้าคุณไปโฟกัสลูกค้าคุณไปทำตลาดให้กับลูกค้าที่ชอบของดีมีคุณภาพ เขาจะไม่สนใจของว่าถูกหรือแพงเขาจะสนใจว่าของนั้นมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ ดังนั้นอยู่ที่คุณโฟกัสที่ไหนสวนหน้าบ้านคุณดึงดูดผีเสื้อหรือดึงดูดแมงวันครับ ถ้าสวนหน้าบ้านคุณดึงดูดแมงวันคุณจะไม่มีทางเห็นผีเสื้อ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าว่าคุณจะเปลี่ยนสวนหน้าบ้านคุณเพื่อดึงดูดผีเสื้อ คุณก็จะไม่เห็นแมงวันครับ ดังนั้นคุณโฟกัสนะครับว่าคุณจะไปแนวไหนครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอส ไซ Bank Supakit ได้เลยครับทุกวัน ที่ผมลงคลิป เจ็ดโมงครึ่งผมจะส่งตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ